หลังนี้เป็นไงครับ ฟองเป็นตะปลามากได้หลังนี้ก็ได้ โอ้ขึ้นมาเร็วๆเบาๆ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนสายๆครับ มายามรอบนี้ครับเช้าครับมื้อนี้ <laughs> เออ น้ำมาเร็วอยู่ครับขึ้นเร็ว ท่วมรอบผมละมั้งเนี่ย เมื่อวานมาหื้อลวดที่นี่แหละ นิ่มเสียมันเลียนใส่ บินวืงวืงวืงใส่ <laughs> เดี๋ยวมันตอดโอ้ยใส่ระรอบผม สิหมานบ่น้อครับมื้อนี้ รอบไปสิได้ล่ะ โอ้รอบไปซื้อกันครับ เวทหกแห้งครับปลาเนี่ย ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ หาหมองใส่เจียวๆบ่ค่อยพอปานใด ผมคือบ่เรือมานำเนาะ จอดเรือไว้หม้องหันนะ น้ำขึ้นเลิกแท้ น้ำเลิก โอ้ยเดี๋ยวนี้ท่วมท่วมลังรอบผมแล้ว เป็นได้เป็นตะมานให้บ่ครับ ท่วมลังรอบ ท่วมลังรอบมิดซีรี ครับ โอ้ยยังมาค้างอยู่เทิงนี่ อืดปลายังครับนั่น ปลาปลาดุกใหญ่ตาย ปลามันคือตัวใหญ่แท้ โอ้มื้อวานผมบ่ได้มายามยังมื้อแลง ปลาดุกคือปลาหยังอ่ะ โอ้น้ำท่วมหลังรอบไหม ปลาปลาดุกครับผมตัวบักใหญ่ เขาคู่ ตายเบิดแล้วน้ำท่วมหลังรอบ หมู่บ้านบ่ได้มายามแหมครับโอ้แต่เสียดายครับ อ๋อบ่เป็นหยังบ่ทันเน่าดอกติ เดี๋ยวผมไปเอาเรือมาใส่ก่อน โอ้นอนอาปากสวอยู่บัดนี้นึกว่าปลาข้าวเห็นที่แรก
เดี๋ยวเรื่องครับ โอ้เสียดายครับหมู่บ้านบ่ได้มายามแหมค่าเฮ็ดเวียกอยู่ เออ นี่ครับเป็นแต่เสียดายว่ามันตาย แต่ว่าก็บ่ทันเหม็นดอกว่า จังซี่แหละครับมื้อ มื้อใดบ่ได้มายามตั้งเป็นดอก ถือกปลาโลดมื้อมายามซุมื้อนี่บ่ถือก ปลาดุกหยังบ่นี่ ตัวน้อย เอาบ่บ่บ่ทันเหม็นดอกครับ ยังยิ่งมีกินข้าวอยู่ เปิดปักมือคนนี้เป็นดัดจังอะเออ ตัวนี้สิบ่จักโลนี่ จักโลวะคือว่าเป็นปลาขาวให้แน่เนาะ โอ้ตัวใหญ่ไม่กินปะ ตัวใหญ่ไม่กินหน่อยๆ ไปเฮ็ดแดดเดียวทอดก็ได้ดอกเนาะ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับ โอ้เสียดายเนาะ ไปบ่เป็นหยังครับใส่ไหม บ่เขาบ่มาหาหลอดบ่ เดี๋ยวหลังนั้นให้พันนัดโยมมึงดูครับ โยมมึงดู ได้ ครับนะ เดี๋ยวได้แป๊บนึง ตายนะ หลังนี้เป็นไงครับ ป้องเป็นตะปลามากได้หลังนี้ก็ได้ โอ้เอาขึ้นมาเร็วๆเบาๆปั๊บ ปลานิ่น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 ครับปลานิ่นปลานิ่น แตกสวดสวดเออ เออ ปองปลายังครับปองนี่ ปลานิ่นเพียบเลย
แต่ว่ามัน มันบ่หาตัว
ปลายัง
หน้าหางแบบ
โอ้มันคือพวกเขามาหาหล่อไปปะ ปลาครับปลานิ่นแตกสวดๆเลยครับ เอามาเทท่านผู้ชมบ้างเนี่ยอยู่ง่าแหลกก็มี อึ๊บ อึ๊บ ปลานิ่นกับปลาสลิดตัวนึงครับ โอ้ ดอกนี่ไม่จังแท้วะ หลอบหน่อยมันถ่วมหลังเนาะมันก็เล่นมันหน่อยปองหน่อยพด มาได้บ่ค่อยนี่ปานใด
โอ้บ่
อ้าดอกนี่มานมานมานครับมื้อนี้มานมาน มื้อนี้มานแฮง อ่ะครับผมไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันครับ เดี๋ยวใส่ขึ้นไปก่อนอีกสองหลังอยู่นี่ครับให้พันนัดโยมมึงดูคือส่งยกหมานแถวเมื่อกี้นี่ <laughs> หลังนี้สิง่ายได้ดอกครับ มันหลอบหน่อยแล้วต้องเอาไปใส่สูงๆ นี่หยังวะ มิดซีรีส์เอาขึ้นมาลด รอบใหญ่ไอ้ก็เสียวขึ้นมากขึ้นกันเดี๋ยวไปเอารอบใหญ่กันครับ หาปองดีๆใส่กันครับ อันนี้เบิดปองละ โอ้ เป็นไดเป็นไดคือป่ะครับหลังนี่ อันคือก็สิเอาไว้จักขึ้น <laughs> อันบ่คือก็สิเอาออก เพราะว่าน้ำท่วมหลังรอบ โอ้ บ่ท่วมไปเงื่องอยู่ตัวนี้ เงื่องหยังน้อเมื่อวานได้ใส่เงื่องอยู่ติวะ เอ๊ะ ครับ เอามาลุ้นกันครับ เป็นดึดๆอยู่ได้ล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ปลาโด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 
เอาลงเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ปลาโดครับปลาโด
เอาลง
เอาเรียมาหาไอ้นะ
เอาลง
เออ
เดี๋ยว
ว่าอยู่หลังรอบเพิ่งเงื่องว่าหมู่บ้านมื้อนั้นบ่ได้ใส่เงื่อง
เดี๋ยว ใจเย็น
เอาหัวเรียเข้ามาพี่เลย เดี๋ยวนัดอยู่ทั้งเรียเลยก็ได้ อันนั้นยกขึ้นครับ โอ้
เดี๋ยวดิ
เออ โอ้ปลาโดครับโอ้โหเอาขึ้นเลยนะเอาขึ้นเลย หนึ่งสองสามโอ้ โอ้สองตัวครับ
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว เออ
ไอ้สันไอ้สัน
โอ้มือสั่นเลยครับผม
เอาไทย
ย่านย่านมันขาดเออโอ้มือผมสั่นเลย โอ้กล่องเดี๋ยวได้แป๊บนึง น้ำในกล่องหอกไป เฮงได้เขาสิบโดดเนาะบัดนี้แนวใส่แนวขังกับบอมา
โอ้สัน
โอ้มือสั่นครับผม
หอยปากโอ้หอย เอาไปน้ำ โอ้เขียวห้อง
เขียวไงก็บ่ได้เอามาครับเอาไปนำก่อนเนาะ ขนมไส้นี่โดดแท้เลยหรือสิเอาแหคุ้มไปปะ
ไงอ่ะ
นี่เราแหเฮานี่เราปกไว้นะนาว เอาเอาอิหยังมาปกปกปกไว้ไหมคือบ่ เดี๋ยวเด้อครับผมเดี๋ยวหาวิธีใส่ก่อนโอ้ ทั้งปลาดุกตัวหนึง กับปลานิ่มตัวหนึงโอ้
ตัวนี้แหละที่เกี่ยวเขาได้
มือสั่นมือสั่น โอ้สั่นหมดครับผมไปครับผมเดี๋ยวผมเอาปลาใส่รอบกันเนาะ เป็นเอาปลาใส่ถุงก่อน ว่าสิง่ายออกบ่ง่ายแล้วครับใส่ไปคือเก่าละหลังนี้
เป็นลาย
นายพานโซ่ด้วยอ้าวสองตัวครับใส่ยักษ์ลอคิดว่า
หาโลหกโล ตัวนี้ประมาณหาโล
อืมพานนัดสนเข้าไว้เลยครับผมบ่มีถุงใส่ <laughs> ไปเฮ้ามันมันมือนี่ครับผม
เป็นหา
ไปไปรุ่นอีกจักหลังวะหนึ่งอ๋อเดี๋ยวค่อยนับครับผมไปเดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อน
ดุกไงอีก
ได้ปลาดุกน้ำครับเมื่อกี้นี่ มาอีกหลังหนึ่งครับผมรอบหน่อย บ่มีหม่องใส่พานนั้นเลยจับสูบใส่ ซื้อได้แล้วนะ ฮะ คือวะ เราคือเอียงหมายว่ามันแม่นหรือเห็นว่าสัน เอาขึ้นมาหลดน้ำมันเลิกแล้ว
ง่าขาด
ฮะ ง่าขาด นี่ยังป่ายังหลัง ป้อนง่าขาดเลย
ว่าเอียงครับ
ป้อนบ่ปลาคอกับปลาโดเด้อวะปลาคอใหญ่บ่วะ
ง่าขาด
อืมมันต้องเอารอบใหญ่มาสุบวะ เอาเอาอันนี้ละใส่แท่งแล้วกัน มันเป็นปองมากซื่อนั่น เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวย้ายแม่กันอันนี้ง่าขาดแล้วเอาไปซ่อม มาอีกหลังหนึ่งครับผมอยู่นี่ อันบ่คือกระเสียวขึ้นเลย ไก่ทางโพดครับ ตึกตักบ่ ฮึฮึฮึ ตึกตักอยู่ตัวนั้น ปลานิ่นบ่ เป็นแปลงสิกับปลานิ่นแหละครับผม ฮึบ โอ้ปลานิ่นใหญ่ตัวหนึงครับผมโอ้ก็ยังถืออยู่เนาะ หรือสิ เอาว่างไปก่อนก็ได้ปะ เพราะว่าเรือผ่านไปผ่านมาสิบ่ฮะถือว่า
ใส่เงี้ยเออขยับไป
เออเขาเจ้าใส่แล้วเมื่อกี้นี่ใช่แม่นหน้าเพิ่นใส่แล้วล่ะเอาบ่เป็นหยัง เดี๋ยวว่างไว้นี่แค่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยคิดหาหม้องใส่ครับ ไปครับผม มีรอบหน่อยอยู่นี่หลังนึงครับผม เตะยัง ฮึบ เดี๋ยวสิเอารอบใหญ่ใส่แทนแล้วครับตรงนี้น้ำมันลึกแล้ว รอบหน่อยเฮาสิมีหยังบ่ครับ โอ้ย อ้ายบ่หอยหน่อยเดียวครับผม <laughs> ไปไปง่ายง่ายออกอันนี้ ไปครับผมไปล้างต่อไป หึหึ อันยังอ่ะ บ้านเด้อ โอ้เดี๋ยวไอ้สิได้ขึ้นไปสำรวจหมองหันอยู่ เอามึงดู คือว่า มือนี้คือดูเดือดแท้เนาะครับ <laughs> หล่อพันนัดใส่ไว้มุนอภับ <laughs> ได้ไปห่อไหม พอดีแหละแล้วสิ อัน เฮ็ดวิธีห่อหลอบให้เบิ่งนำ ผมว่าสิเฮ็ดแต่ปีกายมันบ่ได้เฮ็ดเลย บ่มีเวลาว่างหลายก็ได้ รอบบริหอไว้มีอยู่ สี่หลังหนึ่งรอบหน่อยขาดเบิด รอบใหญ่ก็มีอยู่ห้าหลังหนึ่ง ได้อย่างละเศร้าหลังพอดีครับ ใส่เอาไว้แต่พอกิน ฮะคือบ่ เอา ลงมองบ่ เห็นปะ มีหยังปะ เห็นว่ามีอ่ะเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงเป็นแง่ให้หน้าพอดีเอาขึ้นมาหลด ไปครับเดี๋ยวไปยามหลังสุดท้าย อ๋อมาลุ้นหลังสุดท้ายครับบูปลาบูดงมาทุกทีแล้วครับผม เดี๋ยวคือวะ แต่ว่าเสียวออกกันละ มันนั่น มันเลิก ไม่ไอ้ปักไว้ยักอันอันเดียวเลยนะ <laughs> ตึกตักให้วะ โอ้มันเลิกปวดเนาะ อ่ะ ขึ้นมาหลด ใหญ่ไหมเลิกปวดครับ ไปครับผม เบิดแล้วครับบัดนี้รอบเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะครับได้ให้ผมใหญ่รอบสักบาทกัน นายบ้านเขา มัดป่า โอ้ดู <laughs> ไปครับบัดนี้ขึ้นบ้านครับผม
มาแล้วครับนี่บักใหญ่ครับ
มันมันครับ โอ้มือนี่มันคักเนาะปลานิ่นอีก ปลานิ่นเอาเข้าถุงแล้วไปครับผมบัดนี้นี่ เดี๋ยวไปหาแต่งรอบแต่งหยังก่อนครับ เดี๋ยวจิเบตอยากได้รอบมาใส่เพิ่มนะครับช่วงได้หลาย ครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ขอลาทำนี้กันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แน่เด้อเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ไปเฮ้าครับผมสวัสดีครับ